เรื่องราวที่ทำให้แฟนบอลราชบุรี เอฟซี ต้องใจเต้นแรงอีกครั้งเมื่อ เสี่ยฟลุ๊ค ธนวัฒน์ นิติกาญจนาประธานสโมสร ได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังจากที่ทีมราชันมังกร สามารถบุกไปสยบคู่แข่งอย่างเมืองทอง ยูไนเต็ด ในศึก Thai League ได้สำเร็จผลการแข่งขันที่ออกมา สามถึงหนึ่ง นั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชัยชนะธรรมดาแต่มันยังสะท้อนถึงความพยายามและความไม่ยอมแพ้ของทีมราชบุรีที่แม้ไม่มีทรัพยากรเทียบเท่าทีมใหญ่ๆ แต่ก็ยืนหยัดสู้ด้วยหัวใจเต็มร้อย แต่ตรงนี้แหละที่หลายคนอาจจะมองข้ามหรือไม่เคยให้ความสนใจอย่างจริงจัง เสี่ยฟลุ๊คฝากข้อความสะท้อนความจริงที่แฝงอยู่ว่าทีมเคยเจ็บปวดและผิดหวังมากเท่าใดก็ไม่ยอมถอยแม้ในสนามที่อาจไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือการสนับสนุนแบบทีมชั้นนำอื่นๆ ราชบุรีก็เลือกที่จะต่อสู้ด้วยศักยภาพที่มีเสี่ยฟลุ๊คกล่าวว่า เราสู้เท่าที่เรามี ซึ่งเป็นการย้ำเตือนให้ทุกคนเห็นถึงความมุ่งมั่นและจิตใจนักกีฬาที่แท้จริง สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันในตารางคะแนน Thai League ราชบุรี เอฟซี นั่งอยู่ในอันดับสองด้วยคะแนน สิบสาม แต้ม จากการลงแข่งขันทั้งหมด ห้า นัด ซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่น่าประทับใจอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมลีกที่มีศักยภาพสูงแต่นี่ก็สะท้อนคำถามที่น่าคิดว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมเล็กสามารถท้าทายทีมใหญ่ได้ในสนาม football สมัยนี้ โปรแกรมนัดถัดไปของราชบุรี เอฟซี จะได้กลับมาเล่นในบ้านของตนเองพบกับแบงคอกยูไนเต็ดทีมที่มักถูกมองว่าเป็นบรรดาทีมชั้นนำระดับต้นๆของ Thai League นัดนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเวลา สิบแปดนาฬิกาซึ่งน่าจะเป็นเกมที่แฟนบอลรอคอยและตั้งตารอดูว่าทีม มังกรราชันจะรักษามาตรฐานและแรงใจนี้ไว้ได้หรือไม่ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับชัยชนะของราชบุรีในครั้งนี้เป็นเรื่องของการเติบโตและการต่อสู้ที่น่าชื่นชมหรือว่าความไม่เสมอภาคทางทรัพยากรยังคงเป็นสิ่งที่กดดันทีมเล็กอย่างต่อเนื่อง แสดงความคิดเห็นกันมาได้ตรงนี้แล้วมาร่วมถกเถียงแลกเปลี่ยนมุมมองในสังคมบอลไทยด้วยกัน